ครับวันนี้จะมาพันโซลินอยด์นะครับตัวนี้นะ ก็รื้อขดลวดออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเริ่มพันเลยนะครับ นี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ขั้นตอนก็ค่อนข้างละเอียดนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ต้องดึงไว้ตลอดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลวดเขาแตกนะครับ เดี๋ยวตอนจบจะเขียนวงจรให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น โซลินอยด์ปิดเปิดปั๊มนะครับ เอาไว้เวลาดับเครื่องนะครับตัวนี้ มีช่องว่างนะครับมีช่องว่างต้องไล่ ไล่นะครับ เดี๋ยวลอง ใช้ลวดดันดูก่อนนะครับ ถ้าลวดดันได้ก็เดี๋ยวเขาจะไล่ของเขาเอง ได้ รอบหนึ่งแล้วนะครับชุดหนึ่งแล้วนะ โอเค เดี๋ยวก็ทำการ ไล่ลวด ชุดแรกนะครับ ไล่ให้เขาเรียงไม่ให้เขามีช่องว่างนะครับ นี่นะครับแล้วก็พันชั้นที่สองเลยนะครับ ชั้นละสามสิบรอบนะครับ มือต้องดึงไว้ตลอดนะครับ ก็จะมีทั้งพันมือทั้งพันเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูการพันมือก่อนนะครับ ก็จะพันไปอย่างนี้จนครบ ร้อยห้าสิบรอบนะครับ ก็ประมาณห้าชั้นนะครับ นะครับ ก็พันได้ครบแล้วนะครับ ก็จะต่อปลายเข้าปลั๊กที่สองนะครับ ต้นต่อเข้าตรงแรกแล้วนะครับ นี่ก็ ขดลวดใหญ่ก็เสร็จแล้วนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ทีนี้จะมาพัน เบอร์เล็กนะครับ เป็นขด เอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ ก็ต้องเซฟด้วยกระดาษก่อนนะครับ ตัวนี้เบอร์สามสิบนะครับ เซฟด้วยกระดาษหนึ่งรอบ ระหว่างต้นกับปลายรวมกันนะครับ รวมกันที่ขากลางนะ เป็นปลายของชุดใหญ่นะครับ ขดลวดกำลังชุดใหญ่นะ ขดลวดกำลังเมื่อกี้เนี่ยที่พันนี้ก็คือจะ ช่วยดูดนะครับ ช่วย ช่วยแรงนะครับ ดูดเข้าไปนะ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวดูดค้างนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวชุดใหญ่ เป็นตัวช่วยดูดนะครับ เน้นว่าเป็นตัวช่วยดูดนะ ไฟไม่ได้เข้าตลอดนะครับ โอเค ก็พันเลยครับตัวนี้ ก็จะพันอย่างนี้นะครับ พัน ไปจนได้ สี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับ เต็มเสร็จก็จะเคลือบน้ำยานะครับ จะให้ดู รอยต่อของขดลวดใหญ่กับขดลวดเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ พันให้ได้สี่ร้อยห้าสิบรอบนะครับ จะพันมือหรือพันเครื่องก็ได้นะครับ ช่างก็จะพัน เครื่องนะครับ ตัวนี้มาหมุนให้ดูนิดนึง ครับ อันนี้ย้ายที่ถ่ายทำนะครับ เพราะว่า ช่างไม่อยากตัดคลิปนะครับ มีเด็กมาเล่น ก็เสียงเข้านะครับ ลิขสิทธิ์นะ เล่นโทรศัพท์นะ ครับก็ อันนี้ก็พันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมรองแล้วนะครับ ตัวนี้จะบอกขาหลักๆก่อนนะครับว่า ฝั่งนี้เป็นลวดใหญ่นะครับ ถ้าหันหน้าใส่เราอย่างนี้นะ ฝั่งนี้เป็นลวดใหญ่นะครับ ตัวกลางนี้เป็น E นะครับ เป็นขั้วลบนะครับ แต่ลบตัวนี้จะมีความพิเศษตรงหนึ่งก็คือ เขาจะเอาลบจากตัวเขาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกราว ลงตัวด้วยนะ ถ้ากาวสายนี้ไม่มี ก็อาจจะต่อสายกาว ลงกับเส้นนี้ได้ได้เลยนะครับ อาจจะพ่วงจากน็อตตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าสายตรงกลางนี้นะ ถ้าหันทางตูดก็ ใส่อย่างนี้นะครับ ถ้าหันทางนี้นะ ตัวนี้เป็นกราว ตัวนี้เป็น ลวดใหญ่นะครับ ลวดใหญ่นี้จะเป็นช่วยดูดนะครับ ก็ขออธิบายนิดนึงนะครับ เผื่อ เอฟ ซี เอาไปใช้เลยจะต้อง ไปไล่ไฟนะ แต่หลักๆเลย ถ้าเขาเป็นกับตัวคอยโซลินอยด์ตัวนี้ก็คือจะเป็น ถ้าไฟมาครบแล้วก็จะเป็นกราวนะครับ กราวตัวเส้นกลางนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วฝั่งทางนี้จะเป็นขดลวด เอ ซี นะครับ เอ ซี ไอ จี นะครับ ฝั่งทางนี้นะ จะเป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ก็คือจะมาตลอดนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ตัวนี้จะ เพื่อ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ เพื่อให้คลิปมันจบภายในคลิปเดียวนะ ส่วนการเก็บงานเดี๋ยวจะไปเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะประกอบให้ดูลักษณะการทำงานของเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะปิดเข้ามาอีกนะครับ แต่จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อน อ่า นี่นะครับ แค่นี้ก็ ลองได้ แบตสิบสองโวลต์นะครับ นี่เป็นกล่องที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับ อันดับแรกเลยก็คือกราวนะครับ ต่อเข้าไปเลย เอ ซี ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ เห็นนะ เอ ซี เข้าเขาก็ยังไม่ดูดนะครับ เห็นนะครับ เห็นนะ เอ ซี เข้าก็ยังไม่ดูดนะครับ เอ ซี ไอ จี เข้าก็ไม่ดูดนะ เขาจะเขาจะรอตัว ชุดใหญ่ช่วยดูดนะครับ ตัวชุดใหญ่จะมีหน้าที่แค่ช่วยดูด ห้าวินะครับ ไม่เกินห้าวินะครับ นะ อ่านี่นะครับ พอจิ้มหนึ่งครั้งเขาก็จะดูดเข้าไปนะครับ ไม่เกิน ห้าวินะครับ ถ้าเกินนั้นก็ฟิวขาดนะครับ ตัวนี้นะ ลักษณะการทำงานนะครับ เห็นไหมเอ่ย เอามาใส่ตรงนี้ครับ อันนี้คือขั้วแบตนะครับ จิ้มที่ขั้วแบตนะ อ่า นี่นะครับ คลิปนี้ก็จบคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการเก็บงาน เพราะว่า คลิปมันจะยาวนะครับ ช่างทำเป็นคลิปเดียวนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่าจะเป็นการหยุดแล้วก็ถ่าย หยุดแล้วก็ถ่ายนะครับ นี่นะครับถ้าใส่ฝาเข้าไปก็จะได้ยินเสียงเหล็กกระทบกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าดังอย่างนี้ก็คือใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเฉพาะตัวนี้ดูดไหม เฉพาะตัวนี้ดูดนะครับแต่เขาจะเขาจะไม่ค้างนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ด้วยเขาจะ เขาจะดูดเข้าไปแล้วเขาจะค้างเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเฉพาะตัว นี้เขาจะค้างแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เฉพาะคอยชุดเล็กอ่ะเขาจะดูดค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ อืมนี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ มาบอกว่าตัว ขดลวดชุดไหนเป็นเส้นไหนนะครับก็คือฝั่งนี้ก็เป็น ลวดใหญ่นะครับลวดใหญ่นะ ฝั่งนี้ก็เป็นลวดเล็กนะครับ ตัวนี้ก็คือลวดเล็กเป็น เป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็ เขาจะดูดค้างไว้ แต่เขาจะไม่สามารถดูดเองได้นะครับเขาต้องใช้ตัว ตัวขดลวดใหญ่นี้ช่วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ